หมุน เออดึงขึ้นแล้วก็หมุน
เออ
เออนั่นแหละเยอะอย่างนั้นแหละ
ไปเตรียมไอ้กระชอนมาให้ลูกดิปะ
ไหนอะ
นู่นนู่นเนี่ย พอแล้วลูกพอแล้วอย่าเพิ่งดึงเข้ามา อย่าเพิ่งดึงเข้ามาอย่าเพิ่งดึงเข้ามาให้ป๊าป๊าตัก
นี่เอา ปลาใน
อุ้ยปลาอะไรอ่ะ
ปลาใน
ปลาในโอ้โห แม่งตีนี่มันสุดยอดเลยว่ะ
โอ้อย่างงามเลยตัวนี้
โอ้โหอย่างงามเลยอ่ะ
ปลาในเอา
ปลาในเอาวางวางวาง
พอแล้วมั้ง พอแล้วทีนี้พอแล้ว กินห้าหกโลแล้วมั้ง
เออเอาเอาตัว
โลสิบโลแล้วมั้ง
ป้าก็เลือกดูตัวไหนมันเล็กก็เอาออก
สิบไป เอาไปเยอะ
เออ เอา ตี๋เล็กก็ได้แต่ปลานิลปลาใน ปล่อย
อร่อย
ฝนก็ตกนะตอนเนี้ย รู้จะได้ปลาอะไร
กระดูก
โอ้ยปลาดุก
กระดูก อะไร หวาย
ดูปลาปลาโยนเบ็ด โอ้โห ไปฝั่งนู้นเลย
อะไร ขาด
<laughs> ไอ้ได้นั้นมันเส้นเล็กกว่าของป้าอะ
เล็ก มันต้องเอาเส้นรุ่นของผมก่อนให้จะอยู่ ของเก่าเลยนะ เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเอานี้ต่อ มันขาดช่วงนี่ อ่ะงง ยางมีอยู่
มันหลุดใช่ไหมป้า
ฮะ
นั่นไงหนังยางหนังยางแม่เอาใส่กระเป๋า ลุ้น
ปลาอะไรอีกอะปลาใน
ลุ้น โอ้ได้ได้ปลาในตัวเบลอเลยป้า
เอาไอ้นี่
อืมป้าเอากระชอนให้ลูกหน่อยหนูอย่าเพิ่งดึงขึ้นมาลูกให้ป้าป้าตัก โอ้โห
เด็ก อะไร
มันหมานแท้ ลูกชายเนี่ย อืมไป เนี่ยเดี๋ยวให้ป้าป้าไปถอดออกมาแม่จับไอ้นั่น อืม เดี๋ยวให้ป้าป้าถอดเบ็ดออก โอ้
ขอจับเหยื่อ
ตีได้สามตัวแล้วเว้ย
ตีได้สองตัวแล้ว
ลูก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 ไม่ไม่ทำ
ปลาที่จะเอากลับบ้าน
เบ็ดมันอันตราย
เก็บที่ก็กินได้นะปลานะ